สวัสดีค่ะ หลังจากเราติดโครงจมูกนะคะ เราก็อยากจะติดวาล์วนะคะ ปกติวาล์วเนี่ยต้องติดมาจากโรงงานก่อนเย็บชั้นสุดท้ายนะ คือติดด้านในนะคะ แต่เราอ่ะ จะแก้ปัญหาโดยที่ว่าตอนนี้มันหายากใช่ไหมคะ เราจะเอาผ้ากับหน้ากากอนามัยที่มีขายสำเร็จรูปอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ทั่วไปเนี่ยนะคะ มาเจาะเอง เพราะเราหายใจไม่ออกนะคะ รู้สึกมันบางคนทำสามชั้นสี่ชั้นเนี่ยหายใจยิ่งยากมากนะคะ ก็จะร้อนหน้าเลย เราก็จะทำช่องระบายอากาศ ติดวาล์วตัวนี้นะคะ วาล์วตัวนี้ตามมาตรฐาน เค เอ็น เก้าห้า เลยนะคะ ที่เขาป้องกันไวรัสเลยนะคะ แต่อันเนี้ยต้องนำเข้าค่ะ นำเข้านะคะ เราจะสาธิตการทำง่ายๆให้ดู ถ้าวงกลมที่เจาะประมาณ สองจุดแปด เซน เราอาจจะปริ้นจากคอมพิวเตอร์มานะคะ แล้วก็มาทากาวนะคะ ติดกับกระดาษแข็งหน่อยนึงเพื่อเป็นบล็อกแม่พิมพ์นะคะ เพื่อทำอันอื่นด้วยนะ จะได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ไม่ออกเลย สักครู่ค่ะ แล้วก็ติดกาวลาเทคหรือกาวแท่งก็ได้นะคะ เพื่อเราจะทำบล็อกรูมันนะคะ จะได้ไปวาดวงกลมอันอื่นง่ายขึ้นนะคะ อันนี้คือเอาอย่างง่ายๆเลยนะ แต่ถ้าเป็นโรงงานเนี่ยอาจจะต้องใช้บล็อกแม่พิมพ์ตัดผ้าทีเยอะๆนะคะ แล้วก็ตัดในกระดาษเทาขาวที่แข็งหน่อยนะคะ ขนาด สองจุดแปด เซนอย่าลืมนะคะ จากนั้นเราก็เอาคัตเตอร์นะคะ freehand ได้เลยไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆนะคะ ตัดวงกลมออกมาเลยนะคะ ตัดวงกลมมาไม่จำเป็นต้องเป๊ะมากนะคะ ไงก็ใส่ได้อยู่แล้ว กดกดออกมานะคะ ตัดโค้งวงกลมนะคะ โอเค เดี๋ยวลองดูนะตัดได้ยังก็ตัดวงกลม โอเค แล้วก็ได้บล็อกแม่พิมพ์แล้วนะคะ บล็อกแม่พิมพ์สลับวงกลมแล้วนะคะ เราอาจจะตัดตรงนี้ให้ เล็กลงหน่อยได้ เพื่อเราจะได้ดูวางวางผ้าวางง่ายๆนะคะ อันนี้ทำวงกลมเพื่อให้เรารู้รัศมีที่เราต้องใส่วาล์วเฉยๆนะคะ โอเค นี่เราได้วงกลม สองจุดแปด เซนแล้วนะคะ หรือจะเอานี่มาขีดก็ได้นะคะ แต่อันนี้ง่ายกว่าจะได้กะถูก โอเค แล้วเราก็หันหน้ากากที่เราต้องการติดตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเจาะรูข้างใน หรือจะวาดข้างนอกก็ได้ค่ะ เพราะสุดท้ายจริงๆก็มองไม่เห็นนะคะ วาดข้างนอกก็ได้นะคะ เอาประมาณนี้ เราต้องการประมาณนี้ แล้วก็ปากกา ขีดวงกลมนะคะ นี่ขีดวงกลมนะคะ ได้ ได้ตำแหน่งที่เราจะวางวาล์วแล้ว แล้วก็ ตัดเลยนะคะ เราอาจจะตัดผ้าแบบนี้นะคะ พับครึ่งของวงกลมนะคะ หรือพับครึ่งวงกลมนะคะ สมมติเราหาตำแหน่งครึ่งของวงกลมก่อน สมมติเราหาตำแหน่งครึ่งวงกลมนะคะ โอเค ตรงนี้ได้ไหมคะ ครึ่งวงกลม โอเค แล้วก็มาขีดตรงนี้นะคะ ว่าครึ่งวงกลมเราเท่าไหร่ เพราะเราจะได้พับผ้านะคะ โอเค แล้วก็พับผ้าอย่างนี้นะคะ พับผ้าครึ่งวงกลมนี้เห็นไหมคะ อ่า ให้ให้ตัดตรงที่ขีด แล้วกรรไกรตัดเลยค่ะ กรรไกรตัดเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็ตัดตัดกรรไกรนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ แล้วก็ตัดนะคะ นี่เราได้รูวงกลมแล้วนะคะ โอ้ยตัดผิดแบบนี้นะคะ อาจจะตัดนิดนึง ตัดเล็มนี้ได้ค่ะ ตัดวงกลมเลยก็ได้ค่ะ จะได้ง่ายๆ เพราะเรามีแบบเส้นอยู่แล้ว นี่นะคะ โอเค จากนั้นเราก็เอา ตัวที่มีสามส่วนนะคะ มีสามส่วน เราเอาตัวซิลิก้าเจล ซิลิก้าเจลนี่สำคัญมากนะคะเป็นตัวกรองไวรัสกรองฝุ่นให้เรานะ อันนี้ตามมาตรฐานของเอ่อกระทรวงเลยนะคะ เราก็มาใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ตัวอันหลังอันหลัง โอเค จากนั้นเราก็เอามาสอดอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ